บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด เดินหน้าโครงการพัฒนาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 แจ้งวัฒนะ ด้วยพื้นที่กว่า 378 ไร่ ภายใต้แนวคิด A Low Carbon City Working with Nature หรือเมืองคาร์บอนต่ำที่ทำงานร่วมกับธรรมชาติ พร้อมเปิดพื้นที่สาธารณะนำร่องสวนลอยฟ้า A ถึง D จัตุรัสลอยฟ้า ด้วยกลยุทธ์สำคัญคือ From Grey to Green ฟื้นระบบนิเวศผ่านสถาปัตยกรรม ปรับพื้นที่ดาดฟ้า อาคารจอดรถ A ขนาด 8,000 ตารางเมตร และเชื่อมต่อกับอาคารจอดรถ D จัตุรัสลอยฟ้า A ถึง D หน้าบ้านใหม่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ให้เป็นลานกิจกรรมกลางแจ้ง อาคารจอดรถเดิมถูกพัฒนาให้กลายเป็นฟองน้ำยักษ์หรือ Sponge Parking ที่กักเก็บและนำน้ำฝนกลับมาใช้ซ้ำ นอกจากนี้ยังพัฒนาพื้นที่บ่อน้ำเดิม 14 ไร่ ให้กลายเป็น B Park อุทยานลอยน้ำอาคาร B ด้วยพันธุ์ไม้พื้นถิ่น ช่วยลดอุณหภูมิรอบพื้นที่ได้สูงถึง 9 องศาเซลเซียส แนวคิดนี้สะท้อนการออกแบบเชิงระบบนิเวศที่เน้นการอยู่ร่วมมากกว่าการแยกส่วน โดยดร.นาลิก อติภักดิ์แสงสนิท กรรมการผู้จัดการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ได้เปิดเผยว่า โครงการพัฒนาพื้นที่สีเขียวของศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินั้น ได้ดำเนินไปกว่า 89% และเมื่อแล้วเสร็จจะทำให้พื้นที่สีเขียวเพิ่มเป็น 4 เท่า หรือจาก 36 ไร่เป็นกว่า 138 ไร่ เพราะได้เลือกใช้พื้นซึมน้ำแทนคอนกรีต จึงช่วยลดความร้อนและเพิ่มการซึมซับน้ำฝน นับจากนี้ไป ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติจะเป็นพิมพ์เขียวของเมือง Net Zero ที่สามารถต่อยอดไปยังพื้นที่ราชการทั่วประเทศ เพราะสิ่งที่ ธพส. ทำไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้เพิ่ม แต่คือการปลูกอนาคตให้กับประเทศไทย